มาแล้วนะครับสองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลก โอเค ด่วนพิเศษที่แปดก็มาแล้วเช่นกันเชียงใหม่กรุงเทพ อ่า โอเค มาแล้วครับสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก รถธรรมดายามเย็น ไปถึงตอนห้าโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนั่นแหละ นะครับ ออกมาตอนเก้าโมงยี่สิบห้า นะครับ จอดทุกสถานี สถานีเล็กสถานีใหญ่ป้ายหยุดรถ รถก็จอดครับ จะเรียกว่ารถธรรมดาหนึ่งเดียวในสายเหนือที่จอดทุกสถานีเนี่ยก็เรียกได้เต็มปาก นะครับ อ่ะจอดหลายสถานีมากเช่นกรุงเทพสามเสนบางซื่อ นิคมรถไฟกมสิบเอ็ดบางซื่อละ บางซื่อ เอ้ย ขออภัยเอาใหม่กรุงเทพสามเสนบางซื่อนิคมรถไฟกมสิบเอ็ดบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิต โอ้เชียงรากเชียงรากน้อยไล่ไปจนถึงสถานีพิษณุโลก ไปสถานีปลายทาง มีตั๋วขึ้นได้เลยครับ วันนี้ทางขบวนโดยอัลสตอมสี่สองสองสาม อ่า โอเค นี่นะครับอ่า รถธรรมดาครับมีตั๋วเชิญขึ้นได้เลย อ่า
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
พ่วงสามกึ่งสองมาด้วยนะครับ
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
อ่า รถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะครับ
การรถเที่ยวในชานชาลาที่สองเป็นรถ ธรรมดาเที่ยวที่สองศูนย์หนึ่ง
ขบวนแปดกำลังมานะฮะตอนนี้
เราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก
ขบวนแปดผ่านนะครับรถไม่จอด
มีรถสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
โน่นนะครับทางนู้น
นำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
นะ
ปัจจุบันนี้เราหลีกรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องครับ
ขึ้นเลยพี่ ไปจอดพิษณุโลกนะครับเป็นสถานีปลายทาง
โปรดทราบอยู่ในช่วงในชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องวิ่งผ่านครับอีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องวิ่งผ่านครับ
เออ เฮ้ยรีบข้ามมา เพื่อนมาด้วยนะฮะเพื่อนไปเที่ยวกันมา โอเค กำลังมาครับด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพ รถผ่านนะครับไปจอดทิ้งที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ ลพบุรีอยุธยานะครับรังสิตตัวเมืองหลักสี่บางเขนชุมทางบางซื่อสามเสนและกรุงเทพนะครับ นะ รถผ่านมาไวนะครับต้องระวังด้วย โอเค โอเค มาแล้วครับผมเจ้าแห่งความไวรถด่วนพิเศษที่แปด ต้นทางรอดตอนแปดโมงห้าสิบไปถึงกรุงเทพตอน ทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับนะ โอเค ผ่านตามเวลาครับนะ โอเค ไปจอดที่ป่าน้ำโพนครสวรรค์ครับ เปิดหวีดกระจาย โอเค ผ่านนะครับไม่จอดไปจอดที่ป่าน้ำโพ โอเค มาต่อสองศูนย์หนึ่งครับนะใกล้ๆเวลาออกแล้ว อีกประมาณหนึ่งนาที อ่ารอดตอนบ่ายสามห้าสิบเก้านาที นะครับ ก็เป็นรถเร็วเอ้ยไม่ใช่ขอไป <laughs> ก็เป็นรถธรรมดายามเย็นนะครับออกมาตอนเก้าโมงยี่สิบห้าไปถึง พิษณุโลกตอนสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที อ่า ธงเขียวนะฮะดีมากเอาไว้ก่อน มีแค่หกตู้นะครับ สองตู้เนี่ยจะเป็นของพนักงาน สามสี่ห้าหกจะเป็นของผู้โดยสาร นะครับ อ่า โอเค ตามเวลาทั้งคู่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามห้าสิบเจ็ดนาที เมื่อกี้โดดไปสี่สิบแปดก็ผ่านตอนบ่ายสามห้าสิบหกนาทีนะครับ มาก่อนหนึ่งนาทีครับผม นะ อ่า เสียงติ๊ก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 เนี่ยให้นำตั๋วขึ้นมาทันทีเลย นะครับนะเห็นไหมรถธรรมดาพ่วงสามกึ่งสองได้ไม่ผิดอะไร นะครับ และหายากมากนะฮะตู้แบบเนี้ยสามกึ่งสองเนี่ย ตอนนี้หายาก บางทีก็มีการพ่วง แต่ที่เราเห็นบ่อยสุดเนี่ยน่าจะเป็นขบวนหนึ่งหนึ่งสอง กับหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยหนึ่งศูนย์แปดด้วยอ่ะแถม เหมือนกัน นะครับ พ่วงสามกึ่งสองเนี่ยมาบ่อย แต่เราแทบไม่ค่อยได้เห็นหรอกนะครับ โอเค ได้เวลาออกครับ ออกตามเวลาครับผม
โปรดทราบไปรษณีย์เปิดในชานชาลาที่สองเป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่สองศูนย์หนึ่ง เราส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปตามสถานีพิษณุโลก ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสารสถานีวังกลางบางบุญนาคหอไกลดงตะขบ สะพานหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ไปจอดทีวังกาบบามูนาหอไกลนนตขบและไปจนถึงสถานีพิษณุโลกเป็นสถานีปลายทางเพราะว่ารถมาจอดทุกสถานีนะครับจำได้ไม่หมด นะครับ เรามาสนับสนุนการถ่ายรถไฟให้รถไฟไทยพัฒนาขึ้นยิ่งกว่า อ่า นี่คือเจตนารมณ์ นะครับที่ถ่ายรถไฟ อ่า อ๋อ โมไซค์ทำมันดี โอเคออกไปอย่างสวยงาม